ท้องแกะคือจุดประสงค์ You want? โอเค ไป What you want to do? ลอดท้อง โอเคได้ <laughs> เพื่ออะไรไม่เข้าใจ โอเคสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มแกะพัทยา เราเข้าไปข้างในกันเลย พาน้อง jimmy ไปเที่ยว เข้ามาข้างในแล้ว เอ้ย อันแรกที่เรามาเจอคืออะไรอะ jimmy
เอ้ย
อันนี้คืออะไรครับ
ไหน
เนี่ย อันเนี้ย
อันนี้เหรอ
นู่น อันนู้น สไลเดอร์ใช่ปะ
ใช่
jimmy อยากไปสไลเดอร์เหรอ ไป ไป
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ตามตาม อันนี้อะไรอ่ะ มันคือ train ปะเอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็น robot เอ้ย jimmy ขึ้น robot ไหม robot ขึ้นเปล่า แล้วก็สไลด์ลงมา ไหนปะขึ้น robot กัน
ไหน
นี่เขาถ่ายหนังกันอยู่นะคะ ถ่ายหนังกันอะนู่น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 คนนั้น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  เออดาราชื่ออะไรอะเราลืม เราไม่รู้จักชื่อเขาเราขอโทษ
เอ้ยหมอมีเข้าตรงนี้ด้วย
แต่รู้แต่ว่าเขามาถ่ายซีรีส์ว่าอ่ะโอเคครับ ไปเลยลูก อันนี้คือเราเข้ามาที่ไหนอะ เฮ้ยเราเข้ามาใน robot อุ้ยมันสูงอะไม่ได้ไม่ได้ jimmy
ไอ้หมอตรงนู้นมีจักรยาน
เฮ้ยอันนั้นแกะตัวใหญ่อันนั้นแกะตัวใหญ่ jimmy
อะไร
สีเหลือง
อันนั้นมีจักรยาน
ใช่จักรยาน นี่นะครับ ปั่นแล้วครับ ได้ไหมครับ ขึ้น อึบ ฮึบ ได้แล้ว ไปเลยครับ ปั่นแรงได้เปล่า
ผ่อนแดงไม่ได้
<laughs> ไปเลย ปั่นเลย ปั่นไปเลย เฮ้ย jimmy เสียงอะไรอ่ะ ไปดูกันมีอะไร
ฮะ
มันคือกระสวยอวกาศ อยากเล่นอันนี้โอเค jimmy อยากเล่นอันนี้ เมื่อกี้เราไปเล่นจรวดมามึนหัวมากเลย jimmy เมื่อกี้จรวดสนุกไหม
ใช่นี่ไงจะบวชสนุกมากสนุกมากอ่ะ
สนุกไหม <laughs>
มันเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้จรวดแรงมากอ่ะ
ใช่แรงมากหมาถ่ายไม่ทันเวียนหัวเลย jimmy เวียนหัวไหม
ไม่วินหัวแต่มามาวินหัว jimmy ไม่วินหัว
ใช่ jimmy เก่งมากเลยเมื่อกี้เราไปขึ้นจรวดกันมานะคะ
ใช่ใช่จรวดแรงมากอ่ะ
แรงมากเลยนะ ใช่ อันนี้เราอยู่บนรถไฟ รถไฟออกแล้ว jimmy
เออ
รถไฟจะพาเราไปไหนเนี่ย
สนามเด็กดิ้น
สนามเด็กเล่นเหรอ นี่ระหว่างทาง
มามานั่งดีๆนะ
ได้ครับ
อุ้ยรถไฟแรงอ่ะ
รถไฟแรงเหรอ
ได้
jimmy กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลย
มามากลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเอ้ยแกะสีเหลือง
แกะสีเหลืองนี่
มีคนด้วย
รถไฟขบวนยาวเราอยู่ขบวนที่เท่าไหร่ครับ
ห้า ห้าสิบบาท
ที่อ๋อใช่ห้าสิบบาทค่าขึ้นรถไฟ ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินตรงตรงที่ให้อาหารแกะนะ jimmy
ได้
นู่นไงแกะตัวใหญ่ jimmy
ไหน
นั่นไงเห็นไหม นู่นนู่นนู่น
อ๋อใช่เป็นเป็นรูปคนแกะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปลอดท้องแกะ ลอดทำไมต้องลอดท้องอ่ะ jimmy
รูปของไหนก็รูปของเด็ก
ต้องลอดท้องแกะตัวใหญ่ใช่ไหมเพื่อ เพื่อ เพื่ออะไรโอเคไปเลยอ่าอยากไปก็ นี่ไปเลยครับ ลอดท้องแกะคือจุดประสงค์ you want โอเคไป What you want to do ลอดท้องโอเคได้ เพื่ออะไรไม่เข้าใจโอเค ลอดท้อง อ๋ออย่างนี้เหรอ โอเค
มามามาลดจาก jimmy ดิ
มามาไปลอดกับ jimmy ใช่ไหม ต้องลอดท้องแกะนะ แพะใช่ให้นมปะนี่อันนี้เป็ด
ให้อาหารติดกัน
อันนี้ม้าขี่ม้าด้วยนะ
ให้อาหาร
เฮ้ยอันนี้แพะ jimmy ให้อาหารไหม เอาให้โดนปากลูก เข้าไปอีก <laughs> เอ
อุ้ย
อ กินแล้ว
ต่อไปเอา เอาให้อาหารเป็ดก่อน
ต่อไปเอาให้อาหารเป็ดใช่ไหม เป็ดกินอะไรอ่ะ
เอ้ยเป็ดกิน เอ้ยเป็ดอะไรอ่ะ
ลองให้เป็ดกินอะไรในนี้นะ เดี๋ยวนะ jimmy ว่าเป็ดกินอะไร
เป็ดกินผัก
ผัก เอาผักให้เป็ดใช่ไหมอ่านลองดิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยื่นไปเลยให้โดนปากเลยลูกเขาจะได้กิน นี่ไง เอ้ย
อุ้ยอุ้ยด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเป็ดกินด้วย เอาอีกไหม
เอาเอง เอา
ผักอันนี้ให้เป็ดนะ
เอาให้เป็ดเอ้ยเป็ดเต็มเลยอ่ะ
เป็ดเต็มเลยใช่ ได้ไหม เป็ดถึงไหม
ไม่กินอ่ะ
เอา jimmy ให้โดนปากลูก มาแล้วมาแล้ว ไอ้
แดงอ่ะ
<laughs> เป็ดกินแรงเหรอต่อไป
ใช่
ต่อไปให้อะไร
ก็ตัว
jimmy ให้ตัวไหน
ก็ตัว
jimmy เข้าไปใกล้ๆลูก เข้าไปให้โดนปาก ให้โดนปาก jimmy เข้าไปอีกครับ Don't scare it's okay นี่ให้ตัวไหน
ตัวเล็ก
ให้ตัวเล็กบ้าง โอเค นี่ตอนนี้กวางหลายตัวเลย ให้ตัวเล็กบ้างใช่ไหม
เอ้าตัวเล็กไม่กินอ่ะ
ตัว อ้าวตัวเล็กมันกินตัวนู่นตัวนู้นตัวนู้น jimmy ตัวนู้นตัวริม นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้กิน ไอ้เลย เข้าไป
แย่งกัน
แย่งกันเลย แย่งกัน
อุ้ย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อ่ะอีกเข้าอีกลูก เออเอาไม่ถึงอ่ะ
อุ้ย เอา
jimmy jimmy ไม่กลัวเหรอ ไหนมา อ่า
เอา มา
ใช่ อันนี้เป็นลิงกระรอก ลิงกระรอกครับ jimmy มันคือลิงกระรอก นี่ลิงกิน
เอ้ยนี่ก็จริง
จะให้ไม่ได้ลูกเขาบอกว่าห้ามให้อาหารลิงเด็ดขาด นี่เป็นลิงกระรอก อันนี้เป็นอะไร meerkat เอ้ย meerkat
ไหนมีเค้ก
Hello how are you นี่ you have to do I, I take you up นี่ นี่ไง เห็นไหม
มีเค้กเหรอ
meerkat
มีเค้กกินอะไรอ่ะ
meerkat กินกินข้าวโพด โอเค ให้อาหารเสร็จแล้ว jimmy อยากไปไหนนะคะ
ไปเล่นสนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นปะ เราจะไปเล่นสนามเด็กเล่นกันก่อนกลับบ้านนะ สนามเด็กเล่นอยู่ตรงนู้นป่ะ วิ่งไปตรงสนามเด็กเล่นกัน
มามาเอา jimmy อยู่อยู่ข้างบนบนบนนะจะได้สไลเดอร์สูงนะ
อ๋อ jimmy อยากสไลด์ได้สูงๆใช่ไหม โอเคได้ป่ะ let's go ชึบ ขึ้นได้เปล่าได้ เก่งมากครับ ฝึกความอดทน โฟกัส Yep, you can do. โอเค Good, come here.
A few moments later. One hour later. Two hours later. Three hours later.
เหนื่อยยัง มา เสร็จแล้ว กลับบ้านกัน เล่นไปยี่สิบรอบ กลับบ้านกัน jimmy
เอ้ยมามาไปดูแกะ
ดูเสร็จแล้วไง <laughs> ไม่อยากจะไปอีกเหรอ กลับบ้านกันปะ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจีด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.